ใครที่แบบขาเรียวแล้ว แต่มีเซลลูไลท์
อ่ะ
งานงานนี้ต้องเข้าเพราะว่าโค้ชยอมรับนะโค้ชวิ่ง มีเขาเรียกอะไรวิ่งฮาล์ฟมาราธอนยังเอาเซลลูไลท์ไม่ออกเลย
ใช่
ใช่โค้ชวิ่งวิ่งแทบตายโค้ชยังเอาเซลลูไลท์ไม่ออกเลยนะจนเจอตัวตัวเนี้ยตัวเนี้ย
อ่ะ เซลลูไลท์เกิดจากอะไรรู้ป่ะ อาหารที่เรากินนะคะเรากินของรสจัดโซเดียมเยอะ
อาหาร ของหมักดองของแปรรูปนั่งไขว่ห้างนั่งขัดสมาธิหน้าพับเพียบนั่นแหละหมดเลย
อ่าของมัน ใช่ มีโซเดียมเข้าไปเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสองคนเนี่ยก็คือจะกินตัวลดบวมเนี้ย
ใช่
ไม่เคยขาดเลยนะคะถ้าเกิดสมมุติใครที่ยังยังรักการกินอยู่นะยังไม่สามารถปรับได้นะคะซึ่งเก๋เชื่อว่า
ใช่ ส้มตำปูปลาร้าอย่างเงี้ย
ใช่ เก๋เชื่อว่าหลายๆคนอะยังอดเรื่องกินไม่ได้หรอกรวมทั้งเราสองคนก็ยังอดไม่ได้เหมือนกันแต่เราจะกินตัวนี้ช่วยนะคะลดบวม
ใช่ ให้ขาเรียว ให้ขาสวย
ขามันจะลดเรื่องของเซลลูไลท์ได้เนาะขับของเสียออกไป
ลดเซลลูไลท์ด้วยลดความบวมได้ด้วย
ค่ะกินตัวนี้
ขาเป็นคลื่นๆขาไม่เรียบ
ไปพร้อมกับการดูแลของเราคือจะปรับการทานนะคะจากเรื่องของตารางอาหารใหม่
ใช่ ใช่
แล้วเชื่อเหอะเซลลูไลท์ลดแน่นอนนะ
ใช่เล่นไปนะตูดปังขาเรียวขาเรียบโอ้
อ่า happy
ยใส่ใส่กางเกงขาสั้นมั่นใจใส่ชุดว่ายน้ำมั่นใจ
ค่ะถ้าใครสนใจตัวลดบวมก็พิมพ์มาว่าสนใจลดบวมนะคะมีโปรโมชั่นให้ด้วยนะ
อ่า ได้